ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meow Ploy วันนี้ก็มากับอะไรที่แบบรู้สึกว่าแปลกสำหรับเรานะ เพราะเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย พอดีว่ามีช่วงนึงอะเรารู้สึกเสียวฟันแบบมากๆเลยอะ ตรงฟันกรามอะฟันคุดมันขึ้นมาแล้วมันแบบเหมือนมีเศษอาหารไปติดมั้ง ทำความสะอาดไม่ดีฟันมันเลยผุ มันก็เลยทำให้เสียวฟัน ก็นะ ก็เลยลองไปหาแบบหาดูในพวก Google ใน Shopee ใน Lazada อะไรเงี้ย ก็ไปเจอตัวเนี้ย อันนี้เราเจอใน Shopee อ่ะ เราจำไม่ได้ว่าเราซื้อมาเท่าไหร่ แต่จำได้ว่าประมาณไม่เกินร้อยอ่ะ หรืออยู่ที่ร้อยกว่าเนี่ย นี่เห็นเขาบอกว่าแค่ แค่หยดแค่หนึ่งดรอปอ่ะ ก็จะช่วยลดอาการเสียวฟัน ที่ดูในรีวิวนะ บางคนก็เหมือนแบบเขาบอกว่าฟันแตกเขาก็แบบ มาป้ายๆให้มันแบบหายหายเสียวฟันหายเจ็บฟันอะไรเงี้ยก็ได้ วันนี้เราก็เลยมาลองเลย แต่ว่าเราก็ไม่ได้เสียวฟันเท่าวันแรกแล้วอะ แต่ถ้าถามว่ายังมีเสียวอยู่ไหมมันก็มีมีอยู่บ้าง และถ้าถามว่าทำไมไม่ไปหาหมอฟัน ก็เพราะว่าช่วงนี้มันก็ แบบโควิดเราก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเราก็ยังไม่ค่อยกล้าไป วันนี้มาเริ่มเลยแล้วกันนะ อันนี้เราก็แปรงฟันก่อนใช้แล้ว เราก็ไม่รู้ว่าพวกนี้มันต้องแปรงฟันก่อนใช้อะไรหรือเปล่า เราคิดว่าถ้าพวกที่เกี่ยวกับรักษาพวกในช่องปากอะไรเงี้ย แปรงฟันก่อนใช้ได้ก็ดี ดมกลิ่นแป๊บหนึ่ง กลิ่นเหมือนยารักษาสมุนไพรอ่ะ ก็บอกหยดหนึ่ง นะ จะโฟกัสให้หรือเปล่า เป็นสีแบบออกขุ่นๆนะ เอาป้ายเลยนะ อ่า ไปเช็ดมือแป๊บนึง มาแล้ว มันเป็นแบบเย็นๆอ่ะ มันโดนลิ้นมันก็เย็นๆอ่ะ ดูว่าก็น่าจะพอเข้าปากได้ ก็เข้าปากได้สิ ไม่งั้นเขาจะใช้กับช่องปากได้ไง มันเย็นๆแล้วก็มันก็กลิ่นสมุนไพรแรงเลยอะ ทดสอบแป๊บนึง เอ้ย ดีนะ พอกลืนมันรู้สึกแปลกๆอ่ะ อันนี้ทุกที่ถ้าเราใช้ฟันฟันบนกัดใช่ปะ มันจะรู้สึกเสียวฟัน ไม่รู้สึกนะตอนเนี้ย ไม่มันช่วยได้นะ แต่เราไม่รู้ว่าอันเนี้ยใช้ได้กี่ชั่วโมงหรือว่าได้กี่วัน เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะลองมาบอกแล้วกันว่าผ่านมากี่วันแล้วเราจะกลับมาเสียวฟันอีก แต่ดีนะ แค่หนึ่ง แค่หนึ่งหยดมันก็ช่วยเราได้ แค่มันสัมผัสแปลกๆอ่ะ เหมือนอันเนี้ยไปเคลือบฟันเราอ่ะ ให้เรารู้สึกไม่เสียวฟัน ก่อนหน้านี้เราก็เคยใช้เกลือนะ แบบเกลือทำกับข้าวอ่ะ ป้าย มันก็ยังรู้สึกว่ามีเสียวฟันนิดนึง ไอ้ก่อนป้ายเกลือ ต้องอมเกลือไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีตอนนั้นโคตรเค็มเลย แล้วก็หลังจากวันนั้นก็ผ่านมาประมาณ สามสี่ วันน่ะ สามสี่ วันที่อมเกลือมันก็เหมือนเริ่มกลับมาเสียวฟันใหม่อะไรเงี้ย อันนี้เราก็จะมาเทียบว่าอันเนี้ย แค่แค่หนึ่งหยดอันเนี้ยเราสามารถใช้ได้ถึงกี่วัน งั้นเดี๋ยวไปเจอกันวันอื่น
ตอนนี้ก็ผ่านมาสักประมาณเจ็ดชั่วโมงแล้วก็รู้สึกว่า อืมมันก็เริ่มมีอาการกลับมานิดนึง แต่ว่าไม่ได้เท่าเหมือนตอนแรกที่ก่อนทายา แล้วหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งกินอาหารด้วยมั้ง มันก็ไปกระทบไปเสียดสีอะไรพวกเนี้ย
ตอนนี้ก็ ผ่านมาประมาณวันกว่าได้แล้ว ก็คือรู้สึกว่ามีบางทีที่แบบเสียวฟันบ้าง แล้วก็ไม่เสียวฟันบ้าง แต่คิดว่าอันนั้นน่ะใช้ได้ประมาณแบบใช้ได้ชั่วคราวอะ แบบถ้าเราไปแปรงฟันหรือว่าไปกินข้าวมันก็เหมือนลดประสิทธิภาพไปหน่อย แต่ว่ามันมีเยอะไงใช้ได้เยอะ ไปแล้วบ๊ายบาย